ต้นดอกเอ่อทานตะวันค่ะกำลังโตค่ะเพื่อนๆ กำลังโตค่ะ มีหนอนมากินมีอะไรมากินแต่ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆ พันมาจากออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้นหนึ่งมียี่สิบสองดอกต้นหนึ่งมีสิบหกดอกยายติ๋มเคยปลูกไว้อยู่ค่ะยามเย็นจ้า ต้นดอกเอ่อทานตะวันค่ะกำลังโตค่ะเพื่อนๆ กำลังโตค่ะ มีหนอนมากินมีอะไรมากินแต่ก็สวยงามนะคะ เอาภาพบรรยากาศยามเย็นมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดู ต้นดอกไม้ยายติ๋ม เดี๋ยวโตสวยงามจะเอาความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดีนู้นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะก็มีแสงเรื่อๆอยู่นะคะ ขณะเดียวกันก็ เมฆบดบังค่ะ เมฆหมอกเหมือนเพื่อน พันมาจากออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้นหนึ่งมียี่สิบสองดอกต้นหนึ่งมีสิบหกดอกยายติ๋มเคยปลูกไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวโตสวยงามจะเอาความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดีเพื่อน พันมาจากออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้นหนึ่งมียี่สิบสองดอกต้นหนึ่งมีสิบหกดอกยายติ๋มเคยปลูกไว้อยู่ค่ะ ต้นดอกเอ่อทานตะวันค่ะกำลังโตค่ะเพื่อนๆ กำลังโตค่ะ มีหนอนมากินมีอะไรมากินแต่ก็สวยงามนะคะ เอาภาพบรรยากาศยามเย็นมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดู ต้นดอกไม้ยายติ๋มค่ะ ดูดูค่ะ ไหลมาแล้วเมฆไหลมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสายลม เดี๋ยวโตสวยงามจะเอาความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดี ต้นดอกเอ่อทานตะวันค่ะกำลังโตค่ะเพื่อนๆ กำลังโตค่ะ มีหนอนมากินมีอะไรมากินแต่ก็สวยงามนะคะ เพื่อน พันมาจากออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้นหนึ่งมียี่สิบสองดอกต้นหนึ่งมีสิบหกดอกยายติ๋มเคยปลูกไว้อยู่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะเมฆหมอกก็บดบังไว้ ค่ะ สายลมแรงค่ะเพื่อนๆสายลมแรง ยามเย็นจ้า มุมนู้นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะก็มีแสงเรื่อๆอยู่นะคะ ขณะเดียวกันก็เมฆบดบังค่ะ เมฆหมอกเหมือนนู้นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะก็มีแสงเรื่อๆอยู่นะคะ ขณะเดียวกันก็เมฆบดบังค่ะ เมฆหมอกเหมือนแรงมากค่ะ ปลิวปลิวสวัยเลยค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะเมฆหมอกก็บดบังไว้ ค่ะ สายลมแรงค่ะเพื่อนๆสายลมแรง ฟ้าตกค่ะเพื่อนๆฟ้า มืดครึ้มอะค่ะ นู่นมุมนู้นก็เหมือน ยามเย็นจ้าแรงมากค่ะ ปลิวปลิวสวัยเลยค่ะเพื่อนๆ เอาภาพบรรยากาศยามเย็นมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดู ต้นดอกไม้ยายติ๋ม เดี๋ยวโตสวยงามจะเอาความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดีแรงมากค่ะ ปลิวปลิวสวัยเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นดอกเอ่อทานตะวันค่ะกำลังโตค่ะเพื่อนๆ กำลังโตค่ะ มีหนอนมากินมีอะไรมากินแต่ก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวโตสวยงามจะเอาความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดี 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 สวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆ วันนี้สายลมแรงมากค่ะเพื่อนๆ อืมค่ะ เดี๋ยวโตสวยงามจะเอาความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดี เอาภาพบรรยากาศยามเย็นมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดู ต้นดอกไม้ยายติ๋มสวัสดียามเย็นจ้าเพื่อนๆวันนี้สายลมแรงมากค่ะเพื่อนๆ อืมค่ะ เดี๋ยวโตสวยงามจะเอาความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดี เอาภาพบรรยากาศยามเย็นมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดู ต้นดอกไม้ยายติ๋ม ต้นดอกเอ่อทานตะวันค่ะกำลังโตค่ะเพื่อนๆ กำลังโตค่ะ มีหนอนมากินมีอะไรมากินแต่ก็สวยงามนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะเมฆหมอกก็บดบังไว้ ค่ะ สายลมแรงค่ะเพื่อนๆสายลมแรง ค่ะ ดูดูค่ะ ไหลมาแล้วเมฆไหลมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสายลมแรงมากค่ะ ปลิวปลิวสวัยเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นดอกเอ่อทานตะวันค่ะกำลังโตค่ะเพื่อนๆ กำลังโตค่ะ มีหนอนมากินมีอะไรมากินแต่ก็สวยงามนะคะยามเย็นจ้า ฝนจะตกค่ะเพื่อนๆดูดูท้องฟ้า ดูฝั่งนี้มั่งนะคะเมื่อกี้ดูฝั่งนู้นตอนนี้ดูฝั่งนี้มั่ง แรงมากค่ะ ปลิวปลิวสวัยเลยค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะเมฆหมอกก็บดบังไว้ ค่ะ สายลมแรงค่ะเพื่อนๆสายลมแรง เพื่อน พันมาจากออสเตรเลียนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้นหนึ่งมียี่สิบสองดอกต้นหนึ่งมีสิบหกดอกยายติ๋มเคยปลูกไว้อยู่ค่ะค่ะดูดูค่ะ ไหลมาแล้วเมฆไหลมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสายลม มุมนู้นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะก็มีแสงเรื่อๆอยู่นะคะ ขณะเดียวกันก็เมฆบดบังค่ะ เมฆหมอกเหมือน มุมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะเมฆหมอกก็บดบังไว้ ค่ะ สายลมแรงค่ะเพื่อนๆสายลมแรง มุมนู้นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะก็มีแสงเรื่อๆอยู่นะคะ ขณะเดียวกันก็เมฆบดบังค่ะ เมฆหมอกเหมือน หมุมยามเย็นจ้า เอาภาพบรรยากาศยามเย็นมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ดู ต้นดอกไม้ยายติ๋มฟ้าตกอะค่ะเพื่อนๆฟ้า มืดครึ้มอะค่ะ